เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย หายไปประมาณ สอง วัน สาม วันเลยนะ พอดีเอ่อแม่ไม่ค่อยสบายนิดนึงนะฮะ เลยไม่ค่อยจะว่างสักเท่าไหร่เลย ต้องใช้ชีวิตแบบเลี้ยงลูกด้วยอะไรด้วยนะ มันก็จะวุ่นๆหน่อย โอเคครับ วันนี้มีกาชาใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอก เป็นกาชาเก่าแล้ว แต่ว่าเป็นกาชาที่ยังแรงอยู่นะ แรงไม่ใช่ยังไงเดียแรงมากเลยแหละ ก็คือซุยฟงกับโยโรอิจิเนี่ยฮะ กาชา limited เลยตัวนี้ อ่าซุยฟงแรงพอสมควร แล้วก็ดีมาก ดีสุดๆในการโจมตีระยะใกล้ฮะโยโรอิจิแรงมากครับ สีม่วง แต่ถ้าให้เทียบกับไอเซนผมว่ามันจะเล่นได้ยากกว่านิดนึงมั้งในตู้ก็จะมีโยโรอิจิม่วงครับ ซุยฟงแดง คานอนจิ อิชิดะ อ่า เคมปาจิ อ่า ยามาดะ ชื่ออะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเคโรคุ ตาเดียวด้วย อพอลโล ซาเอล อพอลโล ไอตัวนี้ตัวอะไรวะ เอสปาด้าหมายเลขสิบ โอเค ตู้นี้ก็จะมาวันที่ มาถึงวันที่ สามสิบ นะฮะ สามสิบ เดือนนี้นั่นเอง ตอนบ่ายสอง ตัวนี้ดีไหมควรเปิดไหม โอ้โห ผมแนะนำเลย ควรเปิดแน่นอน แต่ว่าเราจะได้หรือเปล่านั้นต้องไปดูกันอีกที เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงหลังตู้ก่อนนะฮะ หลังตู้มาเริ่มกันที่ อาโรนิโลฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็นสาย เอส พี สังหารยมทูตครับ ไม่ติดช็อต และไม่ติดอ่อนแรง มีดีอะไรไหมก็เนี่ยประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็นซาเอลอพอลโลส้มสาย เอส พี ครับ สังหารยมทูตเช่นกัน อันติติดพิษและฟื้นคืนชีพ อ่า ปาร์ตี้ได้หนึ่งครั้ง กันพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลงบ่อพิษดันกิวได้ฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หาตัวอื่นลงดีกว่าเนาะ เคียรุคุแดงเป็น เอส พี เช่นกันฮะ สังหารไร้สังกัด อ่า ยมทูตสังหารไร้สังกัดนะ ใครไม่มีก็เปิดหาได้ครับ เก่ง อ่า เก่งขึ้นเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะ อืม ต่อไปเป็นยามาดะเซโนสุเกะฟ้า สาย เอส พี เป็นพี่ชายของฮานาทาโร่นะ สังหารอารันคา มี skill เพิ่มเลือดและเกราะครับ น้องเพิ่งมาพี่ชายก็มาเลย เคมปจิเขียวเป็นสายตีปกติครับ ผู้สังหารอารันครา ไม่ติดช็อต แล้วก็ดับน้ำหอมสีฟ้าบวกห้า อิชิระเขียวสาย เอส พี เช่นกัน สังหารฮอนโลฮะ ฮอนโลสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้น drop น้ำหอมฟ้าเช่นกัน เช่นเดียวกับเคมปจิเลย คันออนจิส้มตัวนี้สาย เอส พี ครับ ในเนื้อเรื่องอาจจะกากนะ แต่ว่าตัวนี้เอาได้อยู่นะ เอ่อสองผู้สังหารครับ นี่ก็คือฮอนโดกับอารันคา ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field บล็อกการหลบหลีกของฮอนโล กันแข็งครับ อารันคาฮอนโลสีม่วงติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้น ต่อไปมาดู โยรุอิจิ โยรุอิจิตัวนี้เป็นสาย เอส พี ตีใกล้นะฮะ ตีใกล้ผู้สังหารอารันคา ไม้ตายติดสถานะอ่อนแรงแน่นอน ลิงลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill passive ครับ ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field อันนี้คือโคตรดีเลยฟื้นฟูเมื่อเข้า field จำนวนหลบฉุกเฉินหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง โจมตีทะลุกาดการบล็อกท่าโจมตีสีแดงของศัตรู อันนี้คือโคตรดีฮะ โจมตีได้หมดทั้งตีใกล้และตีไกลไม่สนกติกานะ Ability มีโอกาสที่มีโอกาสได้ฮะ ขอบเขตท่าโจมตีแรงบวกยี่สิบ ดี เอส พี กว้างนะฮะ ความเสียหายท่าโจมตีแรง สี่สิบ ฮิตโจมตีแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาทีค่อนข้างนานครับ และก็คือไฮไลท์ของตัวนี้เลยคือสะท้อนกลับและสะท้อนกลับสถานะผิดปกติและฟื้นฟู หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งตีพิษใส่เรามาเลือดเราก็ลด ลดก็จริง แต่ว่าจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็จะสะท้อนสถานะผิดปกตินั้นกลับไปฮะ กลับไปหาคนที่ตีใส่เรา เมื่อพลังกายเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวกยี่สิบ พลังกดวิญญาณบวกแปดสิบเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ โคตรดีฮะตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีเลย อ่า ต่อไปเป็น ability ใหม่นะฮะ นั่นก็คือ อ่า ตัวละครสีส้มติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นครับ อ่า เรามาดูซุยฟงนะ ซุยฟงร่างนี้เท่อยู่นะ เป็นสายที่ปกติครับ เอ ที เค มีเกราะค่อนข้างสูงแล้วก็ S A Critical ค่อนข้างดีเลยเนี่ย สูงมาก ผู้สังหารไร้สังกัดซะด้วย ดีสุดในไร้สังกัดเลยก็ได้มั้ง ดีสุดในสังกัด สังหารไร้สังกัดตีใกล้นะผมว่า ถ้าไม่ตาย อ่า ติดสถานะ พิษและเหน็บชา จริงๆผมเคยมีนะ ผมมีเนี่ย แต่อันไอไอดีเก่าผมขายไปแล้วไง ปล่อยไปแล้ว ลิงก์ก็โคตรดีเลย ความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูงสุด จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง skill passive นะฮะ อ่า ยกเลิกการศัตรู ลดเวลาสถานะไฟลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สี่สิบ ฮิตถ้าโจมตีปกติบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าโจมตีแรงบวก สามสิบ เวลาติดสถานะผิดปกติ บวก ห้า วินาที ยืดเวลาถ้าเสริมพลังครับ เขาจะมี buff และเกราะนะ super armor เอ้ย จะมีเกราะ จะมีเกราะ super armor ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนการใช้งาน barrier บวกสอง หมายความว่า barrier เขาเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นมาสอง ต่อไปเป็น ability ใหม่ก็คือความเสียหายถ้าโจมตีแรง เอ้ย ถ้าโจมตีปกติของหัวหน้าหน่วยสีแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ จะเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติของหัวหน้าหน่วยสีแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพิ่มแบบเยอะมากเลย ขออนุญาตดูเรทหน่อยนะครับ กาชานี้ผมเปิดแน่นอนครับ แต่ว่าใช้เวลาอีกนิดนึงนะ กำลังเก็บเพชรอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ยังไม่ค่อยว่างเล่นเลยช่วงนี้ สอง สองสามวันนี้คือไม่ได้เล่นเกมเลยนะ อ่า ลูกแก้ววิญญาณที่ใช้ ถือว่าปกติครับ เรทก็ปกติเหมือนกาชาทั่วๆไป อืม ถ้าจะเปิดก็ลองดูฮะ ไม่มีอะไรเสียหายครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ไหม ได้ไม่ได้นะ ได้ไม่ได้หน้าตู้แล้วได้หลังตู้จะดีไหมเหรอ ผมว่ามันก็ดีนะ สามตัวหลังตู้เนี่ยยังพอที่จะใช้ประโยชน์อยู่ อย่างเช่นเคียวราคุใช้ในหอคอยแน่นอนนะ ซาเอลอพอลโลเนี่ยอาจจะแบบ กับ กับตัวเนี้ยอาจจะแบบ อืม ได้มาแล้วเหมือนจะเกลือไหม เนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ว่าแถวบนเนี่ยคือดีเลย ใช้ได้ดีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเนี้ยได้มาถือว่าไม่เกลือ ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ครับ ตัวนี้กับเคียวราคุเนี่ยไม่ได้แย่ ใช้บ่อยอยู่ โอเค ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปิดก็เปิดไปเลย แนะนำครับ เพราะว่าตัวนี้แรง แรงจริง แรงมากๆเลย ซุยฟงเนี่ย แล้วก็โยริจิเนี่ย เฮ้ย ชี้ผิดตัว โยริจิและซุยฟงเนี่ย แรงมากๆครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ